โย อาริกาโตโกไซมัส โอไฮโอทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โรงเรียน โรงเรียน แล้วก็มีแต่คนแทรก วันนี้นะทุกคนอ่าวแสง วันนี้นะเราจะมาทำรายการ อี พี แรกกับรายการที่ไม่มีระบบเสียงดังชีบโป่งเลย วันนี้นะ วันนี้เราจะมาอยู่กับหัวข้อ ข้ออะไรดี คิดยังไงกับโรงเรียนแห่งนี้ ไปดูกันเลย
ไม่ได้อย่ามา อย่ามายุ่ง
ไม่ค่ะ
ไอเอิร์ธไอเอิร์ธไอเอิร์ธ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ว่า
ถือถือไมค์ไม่ถือ แหละ
กูกูต้องไปยังไงกูต้องสัมภาษณ์อะไร
มึงมึงก็แค่ตอบกู
ว่าไงคะ
คิดยังไงกับโรงเรียนคะ
แต่งสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คิดยังไงกับโรงเรียนคะ
กูอยากกลับบ้านไอ้บัตร
คิดยังไงกับโรงเรียนคะ
สวยค่ะ
คิดยังไงกับ
มึงเอาออกติดขนมอยู่ติด
คิดยังไงกับโรงเรียนคะ
ง่วง
ค่ะ คิดยังไงกับโรงเรียนคะ
ก็ก็คิดอย่างนั้นน่ะ <laughs> คิดแบบที่มึงคิดอ่ะ
คิดยังไงกับโรงเรียนคะ
เหนื่อยมาก
มึงอีกแล้ว
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คิดยังไงกับโรงเรียนคะ
มึงอีกแล้ว มองหน้า ค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเรียนคะ
เหี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าโรงเรียนเรานะคะ ทั้งหมดดูจากห้องเลยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน แต่ว่ากระทรวงได้กำหนดไว้ว่ามี ยี่สิบห้า คน คิดว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะไม่เหมาะสมนิดนึง แต่ว่าถึงยังไงนั้นเราก็ต้องมาโรงเรียนนะคะ ค่ะ เชิญลิต้าต่อค่ะ
ขอ no comment ค่ะคิดยังไงกับโรงเรียนคะ กูอยากกลับบ้าน คิดยังไงกับโรงเรียนคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคิดยังไงกับโรงเรียนคะ
แย่มากๆเลยค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคิดยังไงกับโรงเรียนคะ
อะไรนะคะ
คิดยังไงกับโรงเรียนคะ
เออไม่รู้ค่ะ แค่ไม่อยากมาโรงเรียนค่ะ นั่นแหละ
โอเคค่ะ ฮะ
ยืมตังค์หน่อย
ไม่มีตังค่ะ
เอ่อ ก็รู้สึกว่าปวดหลังมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไปดิ จะไปสัมภาษณ์คนอยู่ หาเหยื่อก่อนหาเหยื่อ <laughs> ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
คิดยังไงกับโรงเรียนคะ มองอย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ
พูดแล้วๆสิ
ตอบค่ะตอบเฮียค่ะคิดยังไงกับโรงเรียนคะ
เปิดมาทำไมวะ
คิดยังไงคะ
ขออนุญาตไม่ตอบค่ะ
ขออนุญาตไม่ตอบค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ เนี่ยเรามาทำอะไรกันคะ
ทำอะไรเนี่ย
เรากำลังหาเหยื่อค่ะ ตอนนี้เราถามได้ประมาณสามร้อยล้านคนแล้วค่ะ
เวอร์มาก
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคิดยังไงกับโรงเรียนคะ
เขาหนีไปแล้วค่ะ เขาหนี
เขาออกมาออกมา คิดยังไงกับฟ้าคะ
เขาแอบชอบกันอยู่ค่ะ
ถุย คิดยังไงกับฟ้าคะ
ฟ้าไหน
เออ
เออวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
แล้วอะไรของ ของของมึงเนี่ย
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ คิดยังไงกับคุณนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้าในรัฐสมัยรัชสมัยที่สองคะ
เฮียค่ะ
มึงกล้าถามนะคะ มึงมองหน้ากูสิ
Fuck you
มึงเห็นอะไรในตากูไหม อะไรที่ทำให้กูไม่ได้ทำตามที่กูต้องการอะ
อย่าทำร้ายนักข่าวค่ะ ทุกคนตอนนี้นะ <laughs> เราก็ได้สัมภาษณ์เพื่อนๆในชั้นที่ไม่มีใครตอบกูเลยอะ และ ในคลิปในวันนี้ของเราก็จะจบไปพร้อมกับ ความเบียวของเรานั่นเอง ฉะนั้นและวันนี้ อี พี นี้คือ อี พี ศูนย์ คือ อี พี เริ่มต้น ฉะนั้น มีใครอยากพูดติอะไร คอมเมนต์ได้เลยส่งคนไม่มีหรอก เดี๋ยวเราไปคอมเมนต์อีก
โอ้โห มึง
แฟชั่นแฟชั่นโอเคทุกคน บ๊ายบายเราปิดคลิปเลยปิดคลิป ปิด ปิด